ทางจีน จีนเกาหลี หรือไต้หวัน นะดูโซน แล้วหรือว่าอาจจะเป็นมาเลเซีย มาเลเซียหรืออะไรต่างๆไม่แน่ใจ
ดูธง
ครับ ดูธงนั่นเป็นธงสัญลักษณ์ของเขา ยังไม่ใช่ ธง แสดงถึงชาติ ครับนี่คือ
นี่เป็นคณะใหญ่ครับ
เจ้าของบริษัท
คณะใหญ่มากที่มาทัวร์ไหว้พระที่ตรงนี้ โอ้ดอกไม้เต็มเลยครับวันนี้
ดอกไม้ก็ประดับ ตกแต่งอย่างสวยงาม เห็นการบูชาเห็นชาวพุทธ ที่มาสู่ พระพุทธสถาน ไม่ว่าจะเป็น ชาติไหน เราก็มีความรู้สึกปลื้มใจภูมิใจ ว่า นี่คือ บารมีของพระพุทธเจ้า นะครับแผ่ไปทั่วทุก ทิศทั่ว สากลโลก ใครที่ เชื่อปฏิบัติตาม ก็จะเกิด พลังเกิดความสุข ขึ้นมานะครับไม่เลือก ชาติไม่เลือกชนไม่เลือกชั้นไม่เลือกวรรณะ เป็นอากาลิโกไม่เลือกกาลเลือกเวลา ถึงเวลานี้ใครที่มีสื่อ ใครที่ศึกษาใครที่รู้ใครที่เห็นใครที่เข้าใจ และใครที่ปฏิบัติได้ทัน คนนั้นก็ได้ผลเร็วเพราะว่าการมีสื่อทำให้เราได้เข้าถึงได้เร็วขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีสื่อกว่าจะเดินทางมาถึง ไม่มีรูปให้ดูไม่มีตัวอย่างให้เห็น นะครับแต่ตอนนี้มีรูปให้ดูมีตัวอย่างให้เห็นเมื่อศึกษาจากตัวอย่าง ก็มีจิตใจที่อยากจะมา เมื่ออยากจะมาก็ขวนขวายนะครับขวนขวายให้ได้มา เมื่อมาเห็นแล้วเชื่อว่าทุกคนจะ มีความปลื้มปีติใจสังเกตใบหน้าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับหมู่คณะใหญ่เห็นว่า นี่คือ ชาวพุทธ ทั่วโลก เหมือนดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงมีบุพนิมิต ก่อนจะตรัสรู้ บอกว่าพระองค์ นะครับจะมีหนอนสีขาวหนอนสีดำ นะครับไต่ขึ้นมาที่พระชงไต่ที่มาที่พระบาท จนถึงพระชง หมายความว่าคนทั่วโลกนี้จะมาอาศัยพระองค์เป็นที่พึ่ง นะครับเหมือนกับว่า หนึ่งใน ปัญจบุพนิมิต นะพระองค์ทรง นอนเอาภูเขาหิมาลัยเป็นหมอนเท้าอย่างลงพระมหาสมุทร นะพระองค์จะมีอำนาจบารมีครอบคลุมทั่วพื้นปฐพี
สุดเหนือสุดใต้
สูงสุด นะสูงสุดคือยอดเขาสูงสุดใต้สุดคือทะเลนะคือทั่ว พื้นปฐพีในโลกนี้พระองค์จะเป็นผู้มีบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันที่สองก็คือมีหญ้างอกจากพระนาภีขึ้นไปสู่ เทวโลกพรหมโลกนั่นหมายความว่าใครที่ปฏิบัติตามพระองค์ เกิดจากสะดือมันเกิดจากท้องของพระองค์ไปถึงลูกหลานที่ปฏิบัติตามเนี่ย จะได้อานิสงส์ นะจะได้อานิสงส์ก็คือสามารถขึ้นสวรรค์ขึ้นสู่พรหมโลกเอาไปสู่นิพพานได้ นะแล้วก็ นกทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นสีอะไร เมื่อบินมา เข้าสู่ สำนักของพระองค์มาถึงตักของพระองค์นั้นนกทุกตัวจะเป็นนกสีขาว เหมือนกับชนชั้นวรรณะต่างๆ ไม่เลือกชนชั้น เมื่อเข้ามาบวชในศาสนาของพระองค์แล้วก็จะ เป็นสีขาวคือเป็นพระที่มีศีลเสมอกัน มองอีกนัยยะหนึ่งก็คือ ทุกคนทั่วโลกจะเป็นฝรั่งสีขาว ผิวสีอย่างไรผิวดำผิวเหลืองผิวขาว จะใส่เสื้อผ้าชุดอะไรก็ตาม เมื่อเข้ามาสู่พระธรรมวินัยแล้วจะเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ ก็คือมีสีขาวนี่ถือว่าเป็นสีของความบริสุทธิ์ เนี่ยเราเห็นข้อที่ เป็นคำอธิบายจากคำที่พระองค์ตรัสไว้คือไม่ใช่หมายถึงพุทธบริษัทไม่ใช่หมายถึงแต่พระสงฆ์ที่มาจากวรรณะต่างๆที่มาบวชเท่านั้นแม้แต่คนเนี่ยที่ผิวพรรณแตกต่างกันเมื่อเข้ามาสู่ศาสนาของพระองค์แล้ว สังเกตไหมครับเสื้อสีอะไรก็ตามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่คือคำทำนายที่พระองค์อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละที่บอกว่ามีหนอน สีขาวสีดำไต่ขึ้นมาที่พระบาทขึ้นมาถึงหน้าแข้ง
กับแบบองค์แปด
มีที่พึ่ง
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้รูด
แล้วก็ อันหนึ่งก็คือ แม้จะพระองค์เดินอยู่ในภูเขาที่เปื้อนไปด้วยมูดและคูด
นี่ได้หลวงพ่อเพิ่น
สิ่งสกปรก
นี่หลวงพ่อเพิ่นนี่
แต่ว่า พระบาทของพระองค์ไม่เปื้อนด้วยมูดและคูดเหล่านั้น หลวงพ่อนี่เป็นลามะนะครับเป็นลามะนิกายมหายาน ไม่ทราบว่าจะเป็นทิเบตหรือ เป็นชาวทิเบตหรือเป็นชาวอินเดียที่ไปอยู่ต่างประเทศ ที่ไปสร้างวัดอยู่ในประเทศของศาสนิกเหล่านี้แล้วก็ชวนญาติโยมเหล่านี้มาไหว้พระที่อินเดีย เหมือนกับว่าท่านออกไปเผยแผ่ทำต่างประเทศนอกจากประเทศของท่านแล้วก็มีญาติโยมเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ตามท่านมานะครับเป็นลามะ
อืม
เป็นลามะเป็นหลวงพ่อแล้วก็ที่เราเห็นอยู่นั่งอยู่ที่โน่นก็เป็นสมณะ เป็นพระนักบวชนะครับเป็นนักบวช นะครับ เราจะเห็นว่านี่เขามาเหล่านี้มาตามครูบาอาจารย์ มีครูบาอาจารย์มีพระสงฆ์มีลามะ เป็นผู้นำทางมานะครับ นี่ถือว่าเป็น สิ่งที่เรามองเห็นแล้วเป็นความสวยงาม ที่ บ้านเราแทบจะไม่เห็นประเพณีอย่างนี้นอกจากจะมีงานเวียนเทียนเขาจึงจะมา แบบนี้นะครับแต่ในอินเดียด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าด้วยความเป็นพุทธภูมิ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงปฐมเทศนาที่นิพพาน และที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ในทุกๆแห่งเราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ นำเสนอคลิปนี้ให้ท่านได้ดูได้ชมและอนุโมทนากับชาวพุทธที่มา สักการะมาไหว้พระสวดมนต์ที่มกุฏพันธนเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิง พุทธสรีระของพระพุทธเจ้ากันนะครับขออนุโมทนา สาธุสาธุสาธุ หลวงพี่มหาทั้งสองปิดคลิปให้ด้วย
ครับสำหรับุ
สาธ
วันนี้ก็เห็นคณะใหญ่ก็มีความปลื้มใจครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับผม
สาธุ โอ้คิดง่ายพวก
แต่ว่าดอกไม้สวยมากนะวาง
สวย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 
เราต้องไปถ่ายดอกไม้นะ
ไป เอา
ดูดอกบัววันนี้สวยมากครับวาง
แยก
เป็นชั้นเป็นแนวเลยครับดอกบัว โอ้ เต็มรอบทั้งหมดเลยครับ คณะใหญ่เต็มรอบหมดเลย นี่ดอกบัวสวยมากครับวันนี้ เขาเจ้าบ่ลงเกือบเขาแท้ตัว
มาเพื่อมีขนม
นี่ครับ พามาดูวันนี้
เหมือนทุกวัน
วางดอกบัวเต็มเลยครับเป็นชั้นเลยครับ เป็นชั้นเลยดอกบัว นี่ เยอะมาก เป็นชาวพุทธคณะใหญ่ คณะใหญ่มาก ดอกบัวเต็มไปหมดเลยครับ
และความสวยงาม อดไม่ได้ที่จะ ได้ถ่ายรูป เป็นที่ระลึกใน
โอเคครับคลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศที่ชาวพุทธ ทั่วโลกได้จาริกมาแสวงบุญไหว้พระที่มกุฏพันธนเจดีย์เช้านี้ครับบรรยากาศ
นิมนต์เลยครับ
สดชื่นแจ่มใสเพราะฉะนั้น
นะโม
เจอกันคลิปต่อไปครับผม
ตัสสะ